ก็ขอกราบสวัสดีสมาชิกที่น่ารักและมีใจรักในการลงทุนทุกท่านผมเกมนี้มีชื่อว่าเกมโดเรมอนนะครับอยู่ที่ค่าย AMB Slot นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Fox Z แปดเก้า ครับกับ bet สิบสี่ บาทนะมาดูที่มันจะลงหรือเปล่านะครับผมเออมาแล้วครับขาดอีกช่องเดียวครับผมนะถ้ามันมาก็แก้วอะครับผมโอ้โหแม่นะครับ เอ้าได้ลุ้นอีกทีนึงครับผมนะ กับ bet สิบสี่ บาทครับช่วงเวลา lucky time ผมนะ เวลานะครับหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีนะผมนะ เออ bet สิบสี่ดูซิมันจะเข้าหรือเปล่าแม่ได้ลุ้นตลอดนะครับแต่ก็ยังไม่เข้านะครับผม เอาได้ลุ้นอีกแล้วครับบอกได้เลยครับว่าเกมนี้ได้ลุ้นบ่อยมากนะครับผมเออมาแล้วครับ ช่องสุดท้ายต้องมานะถ้าไม่มาก็คือไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหนะกดเทอร์โบครับนี่ไงล่ะโอ้โหเท่าไหร่ครับนี่ร้อยสามสิบสี่ครับมานะฮะ มาดูกันครับว่ามันจะบวกหรือเปล่านะครับผมใครที่อยากจะเล่นเว็บเดียวกับผมก็ทักมาได้เลยฮะ Fox Z แปดเก้า ยินดีต้อนรับนะครับผม มาลุ้นกันต่อครับ กับ bet สิบสี่ บาทครับผม ไปครับขยับ bet นะครับ bet สิบหกนะครับโอ้ยขาดช่องเดียวท่านผู้ชม แหม่นะฮะสุดซอยสุดซอยดีเหลือเกินนะครับผมนะ แต่มันยังเข้าแบบว่าไม่จะนะครับ แหม่สุดซอยอีกแล้วครับผมนะ ไปลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็กดผ่านไปแล้วนะผมนะในเวลานะครับหนึ่งนาทีนะตอนนี้นะก็ผ่านไปแล้วโอ้โห แม่ขาดสองช่องครับ ลุ้นกันต่อครับผมนะ ว่ามันจะบวกหรือเปล่าครับโอ้โห ขาดช่องเดียวครับท่านผู้ชม มามาโอ้ยคิงแม่ไม่สุดนะ กดเทอร์โบครับไม่เข้ากดเทอร์โบนะ แต่มันก็เข้าจนได้นะครับผมเชื่อเฮียสิ โอ้ยขาดช่องเดียวเออนะครับแหม่ห้าตัวเหมือนนะครับแต่มันถูกไปหน่อยนะ อ่าแจกรอบนอกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้านะครับผมนะใน free game มันรู้เรื่องครับ แม่สุดซอยอีกแล้วผมนะ สุดซอยดีเหลือเกินครับแม่ขาช่องเดียว ใครที่อยากจะเล่นก็ทักมาเฮียได้เลยนะครับผมนะ Fox Z แปดเก้ายินดีต้อนรับนะครับผม เออนะฮะมา bet สิบแปดครับผมนะลุ้นกันต่อครับ กับเวลานะครับ lucky time ผมนะหรือเวลาแจกของเกมสล็อตนะครับก็เคยโอ้โหนะฮะสามสิบหกบาทครับแหมนะห้าตัวเหมือนนะครับ ขาดสองช่องครับ scatter นะ scatter ต้องโอ้ยคิงมานะผมนะแหมนะเข้าแบบนี้ใน free game นะรู้เรื่องครับหนักอะนะครับผมนะ บอกได้เลยครับว่าหนักนะถ้ามันเข้าใน free game นะครับ ก็มาลุ้นกันนะผมนะว่ามันจะบวกหรือเปล่านะครับ ไปครับโอ้ยยี่สิบเจ็ดบาทกับ bet ยี่สิบนะมาดูกันครับผมนะ เออการไล่ bet นะครับมาดูได้เลยนะครับผมนะโอ้โหดูเจแอนดิขาดช่องเดียวครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับสามนาทีนะผมนะก็ยังไม่เข้านะครับอ่าผ่านไปแล้วสามนาทียังไม่เข้า free game นะผมนะ ก็มาลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็เข้าจนได้โอ้โหขาดช่องเดียวนะครับผม แหม่ช่องเดียวอีกแล้วครับท่าน เออนะครับแหม่เทอร์โบเริ่มได้ผลครับอุ้ยแม่ขาช่องนี้ครับผม โอ้โหสุดซอยสุดซอยดีจริงๆครับ ขอลุ้นกันต่อนะผมนะ ไปครับไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะผมนะอย่าอยู่กับที่นะเพราะเราพกเครดิตมาเยอะนะครับผม เออเราพกเครดิตมาเยอะนะครับ สองพัน กว่าบาทนะ บวกเลิกเสียไม่ต้องตามนะผม เกมนี้อยู่ที่ค่าย เอ็ม บี Slot นะครับ bet ขั้นต่ำแค่สองบาทเท่านั้นครับผมนะ เออโอ้ยเป็นไงล่ะครับกดหยุดนะแหม่เข้าแล้วนะครับผมได้ลุ้นครับได้ลุ้นแล้วนะครับผม มาดูกันซินะครับ bet สามสิบจะบวกหรือเปล่าบวกเลิกนะครับเสียไม่ตามนะผมเออยังดีครับผมคูณสี่แล้วตอนนี้ เฮ้ยเออ big win ครับผมโอ้โหเจ็ดร้อยสามสิบสองครับเป็นไงล่ะฮะ บวกแล้วนะผมนะใจแอนนะครับแหมใจแอนทำงานครับผม อีกหกวงล้อครับตอนนี้คูณแปดนะผมนะ ก็มาลุ้นกันครับตอนนี้คูณแปดแล้วครับผมเออ big win มาอีกแล้วครับผมโอ้โหสองพันหนึ่งร้อยหกสิบครับแม่ที่สวยนะโอ้โหบวกแล้วครับผมนะเลิกครับบวกแล้วเลิกนะครับผม เป็นไงฮะโอ้โห big win อีกแล้วครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะโดเรมอนนะครับเออนะเวลาดีๆแบบนี้นะผมเวลา lucky time ครับก็บวกมานะผมนะมาดูยอดรวมนะครับ เท่าไหร่เอ่ยนะครับผม เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะสามพันเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ มาสามพันห้าร้อยสามสิบสามครับผมโอเคครับผมเลิกนะฮะใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ Foxz แปดเก้า ยินดีต้อนรับนะครับผมสวัสดีครับ